สนับสนุนโดย อุดรกระจกรถยนต์ บริการที่คุณได้รับคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า ไอเดียดีๆ มีได้ไม่รู้จบที่บุญถาวรอุดรธานี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวหอการค้าของท่านอีกเช่นเคยนะครับ ทางโฮมเคเบิลทีวี1สัปดาห์เราก็ออกอากาศกัน1ครั้งและก็มีการฉายรีรันซ้ำตามเวลาที่เหมาะสมนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่วงการไหนต่างก็พากันเจอปัญหากันทั้งนั้นทีนี้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันก็ต้องมามองว่าเมื่อเจอปัญหาแล้วมีแนวทางในการต่อสู้มีแนวทางในการจะ ก้าวเดินต่อไปอย่างไรซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ในการที่จะทำให้ตนเองอยู่ได้ดำรงได้เนี่ยมันต้องทำแบบไหนอย่างไร แน่นอนครับสถานการณ์หนึ่งที่กำลังดุเดือดเหมือนกันในเมืองอุดรธานีของเราก็คือสถานการณ์ค้าปลีกค้าส่งของเมืองอุดร และวันนี้ครับเราได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคณะกรรมการหอการค้าซึ่งท่านเป็นหนึ่งในทายาทธุรกิจของผู้ที่ทำค้าปลีกค้าส่งในเมืองอุดรธานี คุณกันพงศ์สุรวรรณวิจิตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณกันพงศ์ฮะนามสกุลสุรวรรณวิจิตรเนี่ยผมคุ้นๆนะ
ครับพอดีว่าผมนะครับเป็นบุตรนะครับของคุณสุรศักดิ์คุณกาญจนาสุรวรรณวิจิตรนะฮะซึ่งเป็นผู้บริหารห้างเซฟมาร์ทนะครับแล้วก็คุณพ่อนะคะก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนของจังหวัดอุดรธานีด้วยครับ
อ๋อท่านนายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอ๋อครับครับท่านยังสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่นะ
ครับ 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 ใช่ฮะครับ
เพราะเห็นท่านเวลาเจอท่านจะเดินแบบ ไปอย่างคล่องแคล่วว่องไวมาก
ใช่ฮะพอดีท่านชอบออกกำลังกายด้วยฮะเพราะว่าเหมือนกับท่านมองว่าการออกกำลังกายนี้ทำให้
อ๋อเหรอฮะ
คนเรานี้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็จะส่งผลต่อการทำงานทำธุรกิจที่ดียิ่งขึ้นด้วยฮะ
ครับผม วันนี้เนี่ยต้องถามนิดนึงหน่อยว่า คุณพงษ์เองเนี่ยในอุดรธานีหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะนี่เด็กรุ่นใหม่นี่ลูกหลานใครวะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาแต่บางคนบอกเอ้าคนนี้ลูกของท่านนายกนี่อะไรประมาณนี้ท่านประธานสมาคมพ่อค้าจีนหลายคนก็รู้จักกันดีตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่
ตอนนี้หลักๆนะคะของที่บริษัทนะคะก็คือจะเป็นบริษัทชื่อเดิมก็คืออึ้งเซ็งเฮงนะฮะที่อยู่คู่เมืองอุดรมา 70-80 ปีแล้วนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ทำธุรกิจ ปรับรูปลักษณ์ของร้านโชห่วยเมื่อก่อน ก็คือหจก.อึ้งเซ้งเฮง 1994 ฮะก็มามีการเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตครับที่เป็นรูปแบบใหม่นะฮะก็คือจะเป็น ชื่อเซฟมาร์ทนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็ขยายสาขาเรื่อยๆครับจนปัจจุบันมีประมาณ 12 สาขาทั่วเมืองอุดรนะฮะ ก็จะแบ่งเป็นแพลตฟอร์มทั้งค้าส่งและค้าปลีกครับรวมถึงเราได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันด้วยครับก็คือเราเป็น
อืม
dealer ใหญ่ของอุดรธานีเกี่ยวกับปั๊มบางจากนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็นำธุรกิจที่เป็นร้านมินิมาร์ทร้านสะดวกซื้อเข้าไปอยู่ที่ปั๊มบางจากด้วยครับก็เป็นไซส์ขนาดเล็กครับซึ่งมีการพัฒนากันต่อ
อ๋อแล้ว บางจากนี่เราได้เอามีส่วนในลักษณะของเอาเซฟมาร์ทของเราเข้าไปใส่ในนั้นนะ
มีครับก็คือถ้าเป็นปั๊มบางจากในส่วนที่เป็นของเราบริหารเองหรือว่าในส่วนของที่เป็นของทางบางจากบริษัทมาบริหารครับก็คือเขาจะให้สิทธิ์ของทางเซฟมาร์ทเข้าไปเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างในนั้นได้เลยฮะ
อ๋อแล้วเวลาเราเปิดนี่เราใช้ชื่อของเราเองเลยไหม
ใช่ฮะ เป็นเซฟพัทมินิครับเป็นของเราเองเลย
อ๋อ อ๋อเป็นแพทมินิ
ครับซึ่ง
อืมก็น่าสนใจ
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ของเราก็คือใช้ชื่อเซฟมาร์ทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์เล็กก็เป็นเซฟพัทครับ
เอ๊ะบางจากนี่ดูเหมือนว่าผมจะเห็นมีปั๊มน้ำมีร้านกาแฟอินทนิลไหม
ใช่ฮะ
ใช่ของบางจากไหม
ใช่ฮะนั้นเราก็เข้าไปทำด้วยฮะ
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างเช่นถนนอุดรหนองคายนี่อันนี้ใช่ของเราไหมบางจาก
อันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้เป็นของอีก
อ๋อไม่ใช่เนาะ
dealer หนึ่งฮะ
อ่าโอเคครับ เมื่อทำธุรกิจแสดงว่าตอนนี้นี่ถ้าบอกว่าทำเหมือนกับเป็น store เล็กๆหลายแห่งทั่วไปแต่ในตัวเมืองเราเป็น store ใหญ่เหมือนกับผมกำลังมองว่าเซฟมาร์ทเนี่ยเป็นแหล่งค้าใหญ่ ค้าปลีกค้าส่งถูกต้องไหมฮะเป็นถังเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเรามีเซฟมาร์ทมินิหรือพลัสอะไรทั้งหลายที่อยู่ตามทั่วไปเนี่ยเราก็เหมือนกับเราเป็นจุดกระจายสินค้าส่งไปให้อีกทีหนึ่งด้วย
ครับ ครับ
มองว่าก่อนโควิด กับหลังโควิด ยอดการขายยอดการเติบโตเป็นอย่างไรครับ
เรียนตามตรงนะฮะว่ายอดขายของเราก็คืออาจจะคงที่หรือบางเดือนก็ตกลงนิดหน่อยฮะเพราะเราต้องมีการปรับตัวกันเกิดขึ้นครับ เอาเรียนตรงๆนะฮะก็คือเหมือนกับ ธุรกิจค้าปลีกค้าส่งนี้เรียกว่าเราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลามาตั้งนานแล้ว
อืม
ตั้งแต่เด็กๆมาก็คือคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังอยู่ตลอดครับว่าทำยังไงเพื่อให้ธุรกิจโชห่วยของเราต้องอยู่รอดครับแล้วก็อยู่ให้ได้อยู่ในประเทศไทยเพราะว่าธุรกิจโชห่วยอย่างนี้ก็คือเป็นธุรกิจที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่ากลืนหายไปนี้ก็คือ
อืม
มันก็จะสูญเสียความที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีครับปัจจุบันก็มีห้างต่างชาติหรือธุรกิจใหญ่ๆเข้ามาเปิดตามจังหวัดต่างๆรวมถึงอุดรธานีด้วย เราก็ต้องมีการปรับตัวฮะ โดยเฉพาะในช่วงของโควิดนี้เราก็เป็น
อืม
โจทย์ใหญ่ของเราที่เราต้องปรับตัวในเรื่องของ การซื้อการขายกับบริษัทหรือว่าการส่งสินค้าเป็นต้นก็จะกระทบทั้งหมดเลยฮะ
โดยภาพรวมนี่แสดงว่าถ้าจะว่าไปแล้วโควิดไม่โควิดไม่มีผลกับเราถูกไหม
คิดว่าไม่มีผลนะฮะแต่โควิดนี่เราต้องปรับตัวให้เราอยู่ให้ได้อยู่ ในสังคมฮะเช่น ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินเราก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบเพิ่มการชำระเงินด้วยการวิธีการโอนเงินหรือ QR code ให้เหมือนกับเรารณรงค์ให้ลูกค้าใช้ช่องทางนี้มากขึ้นเพื่อที่จะไม่ต้องจับเงินสดหรือว่าลูกค้าที่ไม่ต้องการที่จะออกมาซื้อของที่ห้างเราก็เปิดช่องทางออนไลน์ฮะก็มีชื่อ
อืม
www.savemartplus.com เข้ามาครับทำให้ลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์และไปส่งถึงหน้าบ้านเลย ครับ
หมายความว่าออนไลน์ระบบออนไลน์ของเราเองก็ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าใคร
ก็คือทางบริษัทนะฮะน้องสาวก็ได้เข้ามา
ครับ
ช่วยในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ด้วย
อืมอืม
ลูกค้าเราก็ไม่ได้มีเฉพาะในอุดรธานีฮะเราก็ภูมิใจที่เราได้ขายของไปในหลายๆจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยครับ
อืมครับครับถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วทีนี้ งั้นโควิดยอดเราต้องไม่ตกต่ำแน่นอน เพราะอะไรจึงทำให้คิดว่ายอดไม่ตกต่ำเพราะอะไร
เพราะเราหาช่องทางการตลาดใหม่ๆเสมอครับอย่างสมมุติว่าลูกค้าเราตามต่างอำเภอฮะที่ว่าเป็นลูกค้าค้าส่งก็ยังมาซื้อกับเราอยู่เพื่อไปจำหน่ายต่อครับหรือว่าลูกค้าตาม
อืมอืม
ช็อปเล็กๆของเราเราก็มีบริการ Delivery ถึงบ้านฮะหรือมีบริการ Drive Thru สั่งสินค้าก่อนแล้วขับรถเข้ามารับเป็นต้นฮะทำให้ไม่ต้องมาเสียเวลาอยู่ ในร้านนานๆฮะก็
มีระยะทางไหมครับว่าถ้าไกลไม่เกินเท่านั้นกิโลเท่านี้กิโลเราไม่ส่งนี่มีไหม
ของผมก็คือส่งฟรีในเขตเทศบาลนครเลยฮะ
อ๋อถ้าเขตเทศบาลนครอ๋อบ้านช้างก็เทศบาลนครนะ
พยายามหรือเรามีหลายๆสาขาฮะอาจจะ
อ๋อ
ถ้าสาขานี้ใกล้อาจจะให้ใช้จากสาขานี้ในการไปส่งครับ
วันนี้ถ้าสมมติว่าผมมองภาพแบบ Bird Eye View มองไปมุมสูงเนี่ยผมกำลังมองว่าเหมือนกับเซฟมาร์ทเราเนี่ยอยู่กลางเมือง เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่มุมเมืองเป็นการเปรียบเทียบอะนะ
ครับ
สี่มุมเมืองเราก็มีร้านของเราอยู่แล้ว
ครับ
ว่าถ้ามันใกล้โซนไหนคำสั่งซื้อเข้ามาก็เราก็ยิงคำสั่งซื้อไปหาโซนนั้น
ครับ
ออกส่ง นี่ก็เป็นการ save cost อย่างหนึ่ง
ครับแล้วก็เร็วๆนี้เราก็จะมีการขยายสาขาที่อยู่ในอำเภอเมืองเพิ่มขึ้นฮะเจาะลูกค้าที่ตามพวกตลาดสดด้วยเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกไม่ต้องให้ลูกค้าเสียเวลาในการขับรถเข้ามาในตามสาขาต่างๆก็คือเหมือนเราเอาห้างเราไปอยู่ใกล้ลูกค้าให้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น
อืม อืมแล้วมองคุณพงษ์ในฐานะที่ในอุดรเราตอนนี้เอาพูดแบบตรงไปตรงมานะอย่างเช่นมันก็จะมีห้างยักษ์อย่างแมคโครโลตัส
ครับ
อ่า นี่คือเป็นตัวยักษ์ที่เป็นตัวที่เขามองว่าชาวบ้านมองว่าใหญ่ใช่ไหมฮะแมคโครโลตัสบิ๊กซี
ครับ
พอขยับลงไปอีกหน่อยห้างท้องถิ่นเราก็จะมี ของเซฟมาร์ทของคุณพงษ์เองแล้วก็ยังมีห้างอย่างยี่สุนซูเปอร์สโตร์
ครับ
นะครับก็สองค่ายนี้ก็ถือว่าขับเคี่ยวกันอยู่
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นก็ยังมีเล็กๆของทั่วๆไป
ครับ
ที่มองว่าการแข่งขันของธุรกิจค้าปลีกตรงนี้เนี่ยในมุมมองตนเองในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนี่ มองว่ามันเป็นอย่างไรครับ
อย่างตัวผมนะฮะมองว่าธุรกิจท้องถิ่นของเราอย่างแรกคือต้องช่วยกันก่อนต้อง เอื้อเฟื้อแล้วก็แบ่งปันข้อมูลแล้วก็มีการช่วยเหลือกันมากยิ่งขึ้นนะฮะเพื่อที่จะต่อสู้กับห้างต่างชาติได้ครับก็คือปัจจุบันนี้ ก็คือห้างต่างชาตินี้เข้ามาอยู่ในจังหวัดของเราเยอะมากนะครับก็คือจะเปิดเป็นทั้งไซส์ใหญ่ทั้งไซส์เล็กเหมือนกันอาจจะมีเป็นไซส์มินิหรือว่าเป็นไซส์ต่างๆที่เขาปรับรูปแบบกันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ทีนี้ผมคิดว่าจุดเด่นของความเป็นห้างท้องถิ่นก็คือเราเป็นเจ้าของธุรกิจเองเรารู้ถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคเองเมื่อลูกค้าเข้ามาในร้านเรามีปัญหาอะไรเราสามารถแก้ไขจัดการแล้วก็ดูแลลูกค้าได้เองต่างกับห้างต่างชาติที่เวลาเขามาเปิดเขาจ้างเฉพาะ ผู้จัดการดูแลซึ่งมันไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้รวดเร็วหรือว่าการดูแลอาจจะไม่เหมือนกับคนท้องถิ่นของเราดูแลกันเองครับ
อืมแสดงว่ายังมองว่าจุดแข็งของการที่เราใช้คนท้องถิ่นดูแลผู้บริหารที่เราดูแลอย่างใกล้ชิด อันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งที่ได้เปรียบ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างว่าสินค้าตัวไหนหมดหรือลูกค้าต้องการตัวไหนคือเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการนำมาเพื่อความต้องการของลูกค้าเลยครับที่คนท้องถิ่นก็คือมีอะไรที่ต้องการหรือ request ต่างๆเราก็สามารถดูแลเขาได้โดยตรงด้วยความรวดเร็วฮะ
ยุคหนึ่งฮะมันมีปัญหาว่าที่ผมได้มีการติดตามข้อมูลเนี่ย ร้านค้าปลีกย่อยๆเนี่ยเอายกตัวอย่างเอาเซเว่นนี้ก็ได้อะ สมมุติว่าเซเว่นกอ มีการเป็นลักษณะของการได้ license มา เสร็จแล้วก็จ้างผู้จัดการมาบริหารบังเอิญว่าสินค้าตัวเนี้ยมันขายดี
ครับ
ผู้จัดการก็เลยใช้วิธีการ ซื้อสินค้าตัวเนี้ยมาอยู่ในมือ พอเอาสินค้าระบายออกปุ๊บ ครึ่งหนึ่งก็เอาของร้านอีกครึ่งหนึ่งก็เอาสต็อกส่วนตัวไปกำไรเข้ากระเป๋าตัวเอง เรามีวิธีการป้องกันเรื่องสต็อกสินค้าที่จะป้องกันผู้บริหารหรือคนในห้างเล็กๆอะนะที่รวมกลุ่มกันทำเพื่อโกงเราอย่างเงี้ยเรามีมาตรการดูแลอย่างไรเรื่องนี้
ปกติของเราก็คือมีการเช็คตรวจเช็คสต็อกอยู่ตลอดเวลาฮะ
ครับ
ทุกๆเดือนฮะหรือบางเดือนเราอาจจะมีการสุ่มเช็คเฉพาะสินค้าบางรายการที่ว่ามีมูลค่าสูงหรือสลับกันไปเพื่อให้พนักงานเขาเกิด
อืม
ความที่จะ ไม่กล้าที่จะขโมยตรงนี้ไปฮะ
อ่ะโอเคไอ้เรื่องขโมยเนี่ยผมพอเข้าใจได้แต่ว่าใช้วิธีการเบียดบังยอดขายไงสมมุติว่าคุณพงษ์เนี่ยยอดขายตอนนี้ห้างคุณพงษ์เนี่ยขายได้40ชิ้น
ครับ ครับ
แต่ใน report บอกว่าขายได้แค่20ชิ้นเอ้าแล้วแต่ทำไมมันดูเหมือนเรานับเราสุ่มเช็คจากกล้องมัน20ชิ้นนี่ปรากฏว่าเอ้าไปตรวจเจออ๋อ พนักงานในร้านมันเอาของมันมาใส่ด้วยอ่ะ มันไม่ใช่ว่าสต็อกเราหายนะมันเอาสต็อกส่วนตัวมาแล้วเอามาบวกเข้ามา include เข้าของเราขาย กินเงินเดือนเราแต่ขายสินค้าให้ตัวเองกำไรเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างนี้เคยเจอแบบนี้บ้างไหมฮะ
แบบนี้ไม่เคยเจอนะครับเพราะว่าเรียนตรงๆว่าถ้ามีสินค้าเรามีการบริหารระบบที่ชัดเจนก็คือสินค้าถ้าเกิดว่าต้องการเข้าที่สาขาย่อยเราต้องมาส่งจากสำนักงานใหญ่ฮะ
อืม อืมอืม
แล้วเรามีการให้สาขาย่อยทำคำสั่งสั่งสินค้ามาที่สำนักงานใหญ่ แล้วเราให้สำนักงานใหญ่ส่งตรงที่สำนักงานย่อยมันก็จะเป็นสต็อกของสำนักงานย่อยเลยครับว่าต้องมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะฮะ
โอเคอันนี้แสดงว่าชัดเจนอยู่แล้วอ่ะถ้างั้นมาประเด็นที่ผมกำลังติดใจมากเลยว่าคุณพงศ์บอกว่าช่วงโควิดแทบไม่มีผลกระทบอะไรเลย
ครับ ครับ
ผมกำลังมองว่าเอ๊ะโควิดเนี่ยไม่กระทบหรอกแต่ยอดมันต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าสิเพราะธุรกิจของเรามันเป็นลักษณะที่มันใกล้กับชาวบ้านมาก คือถ้าใครไปไหนไม่ได้อะต้องอาศัย store เราที่แหละไว้ก่อนถูกต้องไหมฮะเอายกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นเซฟมาถนนรอบเมืองเนี่ยแถวโบเบ้เนี่ยโบเบ้การเคหะปาพาวิวเนี่ยต้องอาศัยคุณพงษ์ที่เดียวแหละในโซนนั้นอะไรประมาณนี้ถามว่าเราได้มีกลยุทธ์ปรับตัวแบบไหนอย่างไรที่จะทำให้ลูกค้า
ครับครับครับ ครับ ครับ
walk in ให้มากกว่าเดิมหรือเอ๊ะมันน่าจะยอดตกนะถ้างั้นเราต้องปรับด้วยการ look in ไปหา walk in ไปหาชาวบ้านไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ก็คือเรามีการ ที่จะเดินหาลูกค้าเลยครับอย่างสมมติว่าตามสาขาผมก็คือเรามี พนักงานจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามบ้านเลยครับว่าต้องการสินค้าตัวไหนแล้วเราก็นำมาส่งเขาถึงบ้านเลยครับหรือว่าการที่ลูกค้า ที่จะเข้ามาที่หน้าร้านนะเราก็ถามความต้องการเลยว่าคุณต้องการสินค้าตัวไหนแล้วเราจัดเป็นโซนโซนหนึ่งเลยสินค้าลดราคาหรือว่าสินค้าลดแลกแจกแถมหรือสินค้าตัวที่เกี่ยวกับ ที่ลูกค้าซื้อเยอะในช่วงของโควิดครับรวมถึงเราก็ยังโชคดีที่มีโครงการของรัฐบาลเข้ามาช่วยด้วยครับในหลายๆโครงการที่ผ่านมานี้ก็สามารถช่วยเพิ่มยอดขายทำให้มันไม่ยอดมันไม่ตกได้ครับ
ครับทีนี้ไอ้ตรงเนี่ยกำลังจะถามต่อว่าไอ้โครงการที่ภาครัฐออกมาอย่างเช่นคนละครึ่งเอ่ยอะไรทั้งหลายเหล่านี้ถามว่ามีผลไหมว่ากระตุ้นยอดขายเพิ่มขึ้น
ครับ โครงการต่างๆนี้มีผลนะครับเพราะว่า ก็คือทางรัฐโอนเงินเข้าให้ คนที่มีและได้รับสิทธิ์นะฮะ
อืม
ทุกๆต้นเดือนฮะ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์นะฮะเมื่อเงินเข้าแล้วจะรีบมาใช้ทันทีทำให้ลูกค้ากระจุกกันตั้งแต่ช่วงวันที่1ถึงไม่เกินวันที่5ลูกค้ามาแน่นเลยหลังจากนั้นก็คือเงียบเลยฮะ
อ๋อเหรอแล้วทางร้านได้ใช้กลยุทธ์ไหมว่าอย่างเช่นเอาล่ะถ้าใครมา1
ใช่ฮะ
ถึง 5คุณได้ใช้จ่ายปกติแต่ถ้าใครมาช่วงเหมือนกับเทคนิคในการกระจายลูกค้า
ครับ
ถ้าใครมาช่วงวันที่5ถึงวันที่10นะคุณจะได้สิทธิพิเศษเพิ่มบวกอย่างนี้ได้มาม่าซองหนึ่งใครมาช่วงวันที่10ถึงวันที่15ได้นมเปรี้ยว อะไรประมาณนี้วิธีการดึงกระจายลูกค้าเราได้มีการกลยุทธ์มาอย่างไรไม่รู้ว่าปล่อยทำธรรมชาติไป
ครับ ก็คือทุกๆห้างนะฮะส่วนมากก็จะมีอะไรที่มาเสริมเข้ามาจากโครงการรัฐใช่เพราะว่าลูกค้าได้เงินมาส่วนนี้แล้วก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะไปใช้ได้อยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ
เป็นกิมมิค อืมอืมอืม
ทีละห้างก็ต้องมีโครงการอาจจะมีแถมสินค้าหรือว่ามีการต่างๆขึ้นมามีการแจกอะไรต่างๆขึ้นมาครับทีนี้ของ แต่ส่วนมากพฤติกรรมของลูกค้าคือเมื่อได้รับเงินแล้วฮะใช้หมดเพราะกลัวว่าเงินจะหายจากบัตรฮะเป็นตั้งแต่วันแรกที่มีโครงการมาเลย
อืม ใช่ เหรอฮะ
ก็คือถึงห้างเราบอกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าใช้หลังวันที่5มีโปรเขาก็ไม่รอเขาก็ไปใช้ที่ห้างอื่นได้เลย ก็คือเขาต้องการที่จะสเปนเงินที่เขาได้รับมาอย่างเร็วที่สุดฮะ
อ๋อเหรอฮะ อันนี้หมายถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกต้องไหม
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วคนละครึ่งเราไม่ได้เข้าใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อแสดงว่าเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเดียวเนี่ย เอาคุณพงษ์ถามตรงๆนะด้วยความเคารพนะฮะ
ครับ
สมมติในยอด 100% ในยอดจำหน่ายของเราเนี่ยเอาเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ลองหลับตานึกภาพดูจุดใดจุดหนึ่งใน 100% เนี่ย เป็นสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่ชาวบ้านชอบพูดติดปากเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ผมว่าประมาณ 40-50% ได้เลยฮะ
โอ้โห
ใช่ฮะ
นี่คนจนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เรียนตรงๆโครงการบางโครงการฮะมันก็
อ้าว
บางคนเขาก็ได้รับสิทธิ์กันเยอะเหมือนกันบางทีเป็นลูกค้าเก่าของเราอยู่แล้วจากที่ต้องใช้เงินของเขาเองเขาก็มาใช้เงินของภาครัฐดีกว่า
อ้าว ครับ คิดว่าโครงการที่ภาครัฐทำอยู่ตอนนี้เอาเฉพาะบัตรสวัสดิการคนจนก็ดีคนละครึ่งก็ดีเนี่ย
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันต้องมีโครงการแบบนี้สิแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าในใจที่อยากให้มันเกิดคืออะไรบ้างครับ
ครับ ผมมองว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าผมมองว่าในการที่จะโอนเงินให้ลูกค้าโอนเงินให้กับ ประชาชนนะฮะ
อืม
อยากให้โอนเงินเป็นเฟสๆไปไม่ใช่ว่าเดือนหนึ่งโอนครั้งเดียวแล้วหมด
อืม
ลูกค้าจะได้มาทยอยกันซื้อหรือว่าเงินที่ได้มานี้อยากให้เป็น เงินที่ลูกค้าเงินที่ประชาชนนะฮะได้สามารถที่จะเหมือนกับทำอะไรมาแล้วได้ตรงนี้มาอย่างมีคุณค่าเหมือนกับให้เขาใช้อย่างมีคุณค่าไม่ใช่ใช้แล้วให้หมดไปอย่างบางรายนี้สมมติว่ามีเงินเข้า300 บาทก็คือจะใช้หมดทั้ง300เลยก็คือสมมุติว่าใช้ไป290ก็ต้องหยิบอย่างอื่นให้ได้ถึง300ก็คือมันเหมือนกับเงินที่ได้มาเป็นส่วนลดตรงนี้ไปอยากให้เงินภาครัฐนี้ดู การที่ให้เงินกับประชาชนที่มันแบบให้มันดูมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับให้เขาสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง
ดูเหมือนว่าคุณพงษ์กำลังจะมองว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนกับหยิบยื่นปลาให้โดยตรง
ใช่ฮะ ใช่ฮะต้องฝึกให้หาปลาด้วย
ให้วิธีการบ้าง
ครับ
เออแล้วนอกจากตอนนี้ที่แอบคิดในใจอีกมีอะไรอีกสักโครงการไหม
โครงการตอนนี้ใช่ไหมฮะโครงการตอนนี้ก็คือสมมติว่าผมเป็นร้านค้าส่งใช่ไหมฮะเราก็มีการทำโครงการด้วยฮะเกี่ยวกับร้านค้าปลีกย่อยต่างๆฮะที่เป็นลูกค้าของเราก็คือเรามีโครงการปรับภาพลักษณ์หน้าร้านแล้วก็มีการที่จะช่วยให้เขาอยู่ได้เหมือนกันไม่ใช่เราอยู่ได้คนเดียวเราต้องให้ลูกค้าของเราอยู่ได้ด้วยฮะ
อืม อือหือ คุณพงษ์ฮะ ผมมีกรณีศึกษาอยู่เรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ร้านลาบ พอตกแต่งหรู
ครับ
คนไม่เข้า แต่พอเป็นเพิงหมาหงานเอาผมยกตัวอย่างยายแพงที่อยู่ถนนรอบเมือง
ครับ
ร้านลาบยายแพงที่เป็นเพิงกระต๊อบธรรมดาเนี่ยนะอยู่สี่แยกรอบเมืองใบพัดไอ้เส้นใบพัดรอบเมืองใหม่เนี่ยทางไฟฟ้าดงหนองหมูหัวหมูอะไรเนี่ย
ครับ
คนเพียบแล้วมีแต่ระดับหัวหน้าส่วนราชการนั้นระดับผอ.ระดับหัวหน้าหน่วยเข้าไปนั่งกิน ผมเองก็เป็นขาประจำร้านนั้นอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันไอ้ร้านในเมืองอย่างเช่นร้านเอาที่มีชื่อทั้งหลายเอาขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน คนไม่เข้าผมก็เลยจะมองว่าในความเห็นส่วนตัวเนี่ยทำไมร้านไอ้พวกตระกูลลาบก้อยเนี่ย มันจะไปเทียบเคียงกับการปรับหน้าร้านของเราได้ไหมว่าถ้าเราทำให้มันหรูเกินไปคนอาจจะไม่กล้าเข้าไหมหรือถ้าเราเน้นความเป็นธรรมชาติของเขามันอาจจะทำให้ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับบ้านกูอะอะไรประมาณนี้ไหม
บางทีการสร้างบรรยากาศหรือว่าสร้างสถานที่ให้เข้ากับผู้บริโภคนี่เป็นเรื่องสำคัญมากครับอย่างผู้บริโภคเข้ามาในร้านแล้วเราก็ต้องสร้างความบรรยากาศมีความคุ้นเคยมีการทักทายมีการบริการกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็หรือว่าหน้าร้านเราตกแต่งคือเราไม่จำเป็นที่ต้องตกแต่งให้สวยหรูแต่ให้มันถูกหลักสุขอนามัยหรือว่าถูกหลักการของค้าปลีกค้าส่งเช่นของกินของใช้ควรแยกจากกันหรือว่าบางทีมีสินค้าที่ดูดกลิ่นดูดอะไรกันแล้วก็จับแยกจากกันมันทำให้ลูกค้าเขามีความเชื่อมั่นมากขึ้นในการเข้ามาอาจจะไม่ต้องสวยหรูแต่เราจัดให้ถูกตามสุขลักษณะมันก็สามารถเพิ่มความ
อืม อืม
สนใจให้กับร้านเราได้ฮะ
ถ้าสมมติว่าผมเสนอไอเดียอย่างนี้ว่าเอาละถ้าเป็นอย่างนั้น การปรับตัวการอะไรทุกอย่างเราก็มีครบเครื่องอยู่แล้ว ถ้าเรามีกำลังพอ เราจัดอบรมบอกประกาศใครก็ได้ที่สนใจอยากทำค้าปลีก20อำเภอ ขออย่างน้อยอำเภอละสัก2ร้าน หนึ่งร้านเหล่านี้มาร่วมอบรมเอาแพลตฟอร์มของเรา สองมาร่วมเป็น partner กับเราสามคุณไม่ต้องลงทุนลงทุนโดยไม่ลงทุน หรือลงทุนด้วยแล้วแต่เอาแบบพับๆหรือลงทุนโดยไม่ลงทุน จากนั้นทุกคนถ้าจะเข้ามาปุ๊บก็มาอยู่ในแพลตฟอร์มของเรา แล้วเราก็เป็นเหมือนกับท่ออย่างเดียวฮะเหมือนกับที่ผมบอกว่าเราเป็น center ใหญ่ต่อท่อไปเลย20อำเภอ
ครับ
โปรเจกต์ที่ทำอยู่มีประมาณคล้ายๆอย่างนี้บ้างไหม
ตอนนี้เราทำมาเป็นปีที่2แล้วฮะแบบนี้ก็คือปีนี้ก็จะทำอยู่ฮะแต่ร่วมกับหอการค้าอุดรด้วยฮะในการที่จะดึงธุรกิจโชห่วยของอุดรเข้ามาอบรมฮะก็คือ
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นงบประมาณของกระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งของจังหวัดอุดรธานีนี้ก็จะจัดขึ้นประมาณเดือนมิถุนายนนะฮะก็จะมีการสอนรูปแบบการปรับภาพลักษณ์หน้าร้านฮะหรือว่า
อืม อืม
นำระบบบริหารจัดการ POS เข้ามาให้ร้านค้าพัฒนาขึ้นด้วย เพราะว่าเอาตรงๆก็คือเราเป็นธุรกิจใหญ่ฮะเราจะอยู่รอดได้ธุรกิจเล็กๆก็ต้องพัฒนาขึ้นไปด้วยฮะก็คืออยากให้ทุกธุรกิจอยู่รอดไปด้วยกันฮะ
อืมทุกวันนี้นี่เราได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐอะไรแบบไหนอย่างไรบ้างแล้วครับณเวลานี้
เรื่องหน่วยงานภาครัฐนะฮะเราก็มีความร่วมมือในหลายๆด้านนะฮะเช่นโดยเฉพาะกิจกรรมที่เป็น CSR ครับก็คือเรามีการ ร่วมบริจาคหรือทำบุญกับช่วยในกรณีต่างๆของภาครัฐเยอะมากครับ หรือว่ามีการกิจกรรมเราจัดวิ่งการกุศลเซฟมาร์ทมาราธอน
อืม อืมอืม
ซึ่งจัดทุกๆปีฮะ
อันนี้ผมได้ยินประจำใช่
ก็ได้ ช่วยเหลือ โรงพยาบาลหรือเหล่ากาชาดจังหวัดหรือเทศบาลนครต่างๆครับในทุกๆปีครับ
แสดงว่าเซฟมาร์ทเราก็คือทำธุรกิจแล้วเราก็ยังคงมีเงินคืนกำไรให้สังคมแล้วเห็นบอกว่าล่าสุดมีอะไรนะมะม่วงพี่น้องเกษตรกรมะม่วงเขามีปัญหานี่ช่วยยังไงฮะ
ใช่ฮะ ก็คือช่วงล่าสุดนะฮะเป็นช่วงเรียกว่ามะม่วง มะม่วงล้นตลาดฮะปกติแล้วเกษตรกรก็คือสามารถส่งออกต่างประเทศได้แต่ช่วงโควิดหรือว่าช่วงปัจจุบันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะส่งได้ฮะเราก็มีการช่วยเหลือครับก็คือทางหอการค้าเราก็ได้
ครับ
รับซื้อมะม่วงจากเกษตรกรนะฮะรวมถึงเปิดพื้นที่ที่ห้างเซฟมาร์ททุกสาขาทั้ง12สาขาฮะให้เกษตรกรไปวางขายได้โดยไม่มีค่าเช่าพื้นที่เลยฮะ
อืม
แล้วก็คณะกรรมการหอการค้าหรือสมาชิกหอการค้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ชาวอุดรก็ได้ร่วมมือกันซื้อกันเยอะมากซึ่งเฟสที่1ฮะเมื่อเดือนมีนาคมฮะจนถึงต้นเดือนเมษาก็ได้ประมาณ5ตันฮะก็สร้างรายได้ประมาณ 150,000 บาทครับทีนี้เราก็ทำเฟสที่2ฮะร่วมกับ กระทรวงพาณิชย์แล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดครับก็คือเบื้องต้นเราก็มีการเปิดรับออเดอร์ฮะผ่าน Google Form ฮะก็คือ
อืม
ท่านไหนต้องการมะม่วงก็คือสามารถกดลิงก์เข้าไปและพิมพ์คำสั่งสั่งได้เลยฮะก็คือสมมติว่าสั่ง ถึง8กิโลก็คือ200บาทนะฮะตก4กิโล100บาทครับก็คือทางเกษตรกรจะนำไปส่งฟรีให้ท่านถึงบ้านเลยฮะ
แสดงว่าถ้าจะว่าไปแล้วนอกจากคุณกันพงษ์เองคุณพ่อก็ทำเพื่อสังคม มาถึงยุคลูกก็ยังทำธุรกิจไปด้วยแล้วก็ยังดูแลสังคมไปด้วยแล้วก็ครั้งนี้ก็จับมือกับทั้งหน่วยงานราชการทั้งองค์กรเอกชนอย่างหอการค้าเองซึ่งคุณพงษ์เองก็เป็นกรรมการหอการค้าอยู่แล้ว
ครับ
ก็ให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่มองว่าวันนี้เนี่ยความพอใจที่ตัวเองทำได้และได้ทำให้กับสังคมและก็ให้กับองค์กรเราด้วยเนี่ย พอใจในระดับไหนครับระหว่างดีมากดีแล้วก็ยังไม่เท่าที่ควร
ผมมองว่าอยู่ในระดับ ปานกลางฮะเพราะว่าเรียนตามตรงว่าผมพยายามมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้ฮะแล้วก็สะสมประสบการณ์เกิดขึ้นฮะถ้าเกิดว่าเราพอใจในปัจจุบันนี้เราก็ไม่มีความที่จะอยากพัฒนาต่อผมอยากให้ตัวเองอยู่ในระดับกลางๆที่สามารถพัฒนาต่อได้รวมถึงเรียนรู้ข้อผิดพลาดที่ตัวเองเคยทำมาทุกคนต้องมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วในบางเรื่องซึ่งเมื่อเราเรียนรู้ข้อผิดพลาดแล้วก็พัฒนาตัวเองเราถึงจะถึงจุดหนึ่งที่เรา
อืม
เรียกว่าเราพัฒนาแล้วฮะ เหมือนกับผมพยายามเรียนรู้จากผู้หลักผู้ใหญ่ฮะในหลายท่านของเมืองอุดรแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ฮะที่แนะนำอะไรต่างๆฮะเพื่อให้เราพัฒนาให้เติบโตขึ้นได้ครับ
ครับ
รวมถึงอยากให้มีการร่วมมือกันในทุกภาคส่วนไม่ว่าภาครัฐและภาคเอกชนฮะให้ร่วมมือกันทำโครงการที่มันเกิดความยั่งยืนขึ้นในอุดรฮะเพราะเอาจริงๆหลายๆโครงการนี้ มีโครงการมาแต่ว่าก็ทำมาแต่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ถ้ามีการร่วมมือร่วมใจกันทำจริงๆจังๆผมว่ามันจะเป็นผลประโยชน์ต่อชาวอุดรมากๆที่สุดฮะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือหนึ่งในกรรมการหอการค้าจังหวัดอุดรธานี หนึ่งในทายาทธุรกิจของลูกหลานชาวอุดรธานีตั้งแต่ยุคคุณปู่คุณพ่อมาจนถึงตัวคุณกันพงศ์สุรวรรณวิจิตรยังคงดำเนินธุรกิจที่คืนกำไรให้สังคมและก็ยังคงหาช่องทางที่ทำอย่างไรที่จะก้าวไปด้วยใจเดินไปด้วยกันนะครับก้าวด้วยใจแล้วก็ไปด้วยกันนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ ทางคุณกันพงศ์สุรวรรณวิจิตรได้มาพูดคุยผ่านรายการของเราวันนี้นะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านผู้ชมครับรายการเรื่องเล่าชาวหอการค้าสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ผมอิสระเรศ พิชิตจันทร์ศรีพร้อมด้วยคุณกันพงศ์สุรวรรณวิจิตรและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย อุดรกระจกรถยนต์ บริการที่คุณได้รับคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า ไอเดียดีๆ มีได้ไม่รู้จบที่บุญถาวรอุดรธานี